ขออนุญาตตอบคอมเมนต์ของผู้ชมท่านนี้เนาะ ประเด็นที่ว่าแอดเฮ็ดคอนเทนต์ให้ประชาชนเฮาระมัดระวังเพิ่งตนเองในงานนมัสการบุญพระธาตุอิงฮัง เพราะว่ามีเหตุโจรกรีดกระเป๋าสองเคส เสียเงินหลายล้าน แล้วก็เคสล่าสุดแม่นบ่าวกุ้งเฮ็ดแจ่วปลาบ้ำน่ะ ถูกโจรมาลักเอากระเป๋าเงิน ในหั้นก็มีทรัพย์สินหลายอย่าง มีแหวนทองคำ มีเงินบาท มีเงินกีบ และที่สำคัญ iPhone 16 Pro Max ของลาวก็ถูกขโมยไปนำกัน นี่แหละเหตุนี่แหละ และเพิ่นมาคอมเมนต์ว่ายอมรับอยู่ว่าซั่นว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่อย่าซอกเอาจุดที่ว่ามันบ่ดีออกมาเว้าหลายว่าซั่น เพิ่นไปในงานก็เห็นอยู่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดส่ำใด แอดมินก็ยอมรับนะ แอดมินก็เห็นคือกันว่าเจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดส่ำใด แต่ก็บ่สามารถปกป้องได้เบิดซุคนเด้ซั้นนะ นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ว่าแอดต้องเฮ็ดคอนเทนต์ว่าให้ทุกคนเพิ่งตนเอง ให้ระมัดระวังเข้าของ ของมีค่า กระเป๋าเงินเจ้าของเอง ให้ถือดีๆ ให้ระวัง มันบ่ดีบ่อนใด เฮ็ดคอนเทนต์ออกมาเว้าว่าให้ทุกคนระวังนี่ มันบ่ดีบ่อนใด อยากถามคืน สมองປີ້นกลับบ่ ถ้ามึงบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ สาธุเด้อ มื้ออื่นนี่ ให้โจรลักขึ้นเฮือนมึง ลักเอาไปเบิด ทรัพย์สินที่มีค่า รถรางยานพาหนะในเฮือนมึง ให้โจรลักเอาไปเบิดเลย แล้วมึงสิมองว่าเป็นเรื่องน้อยๆอยู่บ่ เป็นไผ ไผก็บ่อยากให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ การที่ว่าตักเตือนกันให้มีสติน่ะ เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว อย่ามาสวนกระแสชาวโลกเขา ถ้าสมองมีปัญหาก็ไปเช็คด่วนเด้อ อย่ามาคิดสวนกระแสชาวโลกเขา บ่เอา บ่ดี